ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปีของนางสาวยุวธิดาเด็ดขาด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีวิทยา โรงเรียนศรีวิทยาตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบสอง คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน ห้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โดยบริหารงานโดยนางสาวยุวธิดาเด็ดขาด ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนศรีวิทยานักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ ได้รับโอกาสจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นปลอดภัย บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมจากชุมชน ยึดมั่นระบอบประชาธิปไตย ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ในการฝึกทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ข้าพเจ้านางสาวยุวธิดาเด็ดขาด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีวิทยา ขอรายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องความต้องการของผู้เรียน โดยวางแผนตรวจสอบและปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะเวลา ห้า ปี จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งจัดกลุ่มร่วมประชุมกับคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบก่อนนำไปใช้จริง ส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการสอน นิเทศกำกับและติดตามอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการวิจัยในชั้นเรียน เด็กนักเรียนได้ออกแบบการเรียนรู้ร่วมกับครู ส่วนครูกลายเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ อำนวยความสะดวก จนผู้เรียนกลายเป็นนักเรียนรู้ที่มีการคิดเชิงนวัตกรรม โดยทุกๆภารกิจ มีคู่มือและมีการประเมิน มีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกตรวจสอบ และรับรองผลการประเมินเพื่อสรุปรายงานเสนอต้นสังกัด และเผยแพร่ต่อสาธารณชน องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารกิจการเป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ โดยจัดโครงสร้างการบริหารงาน สี่ กลุ่มงานได้แก่ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารวิชาการ สอง กลุ่มงานบริหารงบประมาณ สาม กลุ่มงานบริหารบุคลากร สี่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป กำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่จัดระบบโครงสร้างองค์กรให้รองรับ การจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้งานเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะของข้าราชการครู เน้นทักษะด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีดิจิทัล สนับสนุนการอบรมและพัฒนาตนเอง เพื่อยกระดับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและคุณภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบสอดคล้องความต้องการและความสามารถ โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถพัฒนาทักษะ ซึ่งในทุกๆการบริหารจัดการ ข้าพเจ้าจะได้รับคำแนะนำและการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทุกมิติรอบด้าน จนบรรลุตามจุดมุ่งหมาย และพัฒนาตนเองพัฒนาอาชีพได้ อาทิ กิจกรรมการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ผ่านนวัตกรรมจิตศึกษา บูรณาการ พี บี แอล เรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และใช้ พี แอล ซี ถอดบทเรียน เปลี่ยนบทบาทครูเป็นโค้ชกระตุ้นสร้างการเรียนรู้และให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ร่วมกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูชุมชนและภาคีเครือข่าย ในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ โดยยึดนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการใช้นวัตกรรม รูปแบบการบริหารสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนศรีวิทยา We Care Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อผลผลิตที่เกิดขึ้น สาม ด้าน คือ โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่ดี ครูเป็นครูมืออาชีพ และนักเรียนมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ที่คำนึงถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารงาน คล่องตัวโปร่งใสถูกต้องตรวจสอบได้ ทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาทุกมิติ ตรงตามหลักสูตรผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูจัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร ดำเนินโครงการที่หลากหลายเป็นระบบ ตามความถนัดและความรับผิดชอบ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา มีโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีความโปร่งใสตรวจสอบได้ องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างความร่วมมือกับครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนศรีวิทยาได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนได้มีความรู้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆตามความสนใจ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่น การจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา รวมถึงการหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน รับบริจาคจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ประสานความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยเข้าร่วมอบรมพัฒนาสมรรถนะผู้บริหาร เข้าร่วมอบรมพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ด้านปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อบรมพัฒนาหลักสูตรบุคลากรทางการศึกษา ด้านความปลอดภัย สพท ด้านจิตวิทยา เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองให้สูงขึ้นเป็นคณะทำงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที ระดับกลุ่มโรงเรียน เป็นคณะกรรมการตรวจบัญชีสวัสดิการครูอำเภอบ้านตาก เป็นคณะกรรมการสวัสดิการกลุ่มโรงเรียนตากตกเกาะตะเภา และเป็นคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน และได้สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยจัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดชั่วโมงในตารางสอนจำนวน สอง ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรให้มีศักยภาพ คุณภาพของคนเป็นปัจจัยหลักสู่ความสำเร็จของการพัฒนาประเทศ และการจัดการศึกษาก็เป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนศรีวิทยา จึงตระหนักและมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงานต่างๆ ตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประสานความร่วมมือในการทำงานให้สำเร็จ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยการบริหารงานของนางสาวยุวธิดาเด็ดขาด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีวิทยา